สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Coastal City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือสามารถที่จะไปรับ whitelist เองได้ใน Discord เลยนะครับ รับแบตอัตโนมัติเนาะส่วน IP ของ PC นะครับ สามารถไปเอาได้ใน Discord ใต้คลิปเลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ นี่แสงพระอาทิตย์ยามเย็นโคตรสวยเลยนะครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับ เข้ามาในเกมนะครับ จะมาเกิดตรงนี้เลยเนาะแล้วก็มารับของเด็กใหม่ตรงนี้ก่อนนะครับ ในเซิร์ฟนี้แจกตังแหลกลานนะครับ 50,000 เบาๆครับนี่แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ 20 กิโลด้านหลังนี่เนาะแล้วก็จะมีบัตร auto farm มือถือ 1 เครื่อง แล้วก็ได้รับเลเวล 1 เริ่มต้นนะครับ นี่ตอนนี้ผมไม่ลง mod มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีกระเป๋าแล้วปกติกระเป๋าผมจะเป็นสีขาว <laughs> แล้วก็ได้รถมาเลยนะครับ 1 คันรถทำงานเนาะแล้วก็ไอ้คนที่โบกมืออยู่ตรงนี้นะครับ NPC เนาะเราสามารถที่จะรับ quest กับมันได้นะครับ มันก็จะบอกเรานะว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือไปหากระหล่ำปี 25 อันนะครับ เพื่อมาแลกตังค์ 1,500 นี่แล้วก็เฮ้ยแจกแร่หินด้วยเหรอ iron 10 นะครับ ประมาณนี้เนาะส่วนตังค์ 50,000 ทำอะไรดีนะครับ วิ่งมาตรงนี้เลยมีกาชาแฟชั่น กาชาเกลือ กาชาปอง <laughs> ให้สุ่มสะสมดูนะครับนี่เปิดนี้1เปิดนี้1แล้วก็เปิดนี้1ก็ได้นะครับ แล้วก็ลุ้นดูนะว่าจะได้อะไรนะครับฝั่งนี้มี item code ด้วยนะครับแอดมินกำลังเพิ่มเข้ามานะครับ รอติดตามในอนาคตเนาะตรงนี้แอดมินกำลังเพิ่มให้อยู่เนาะและมาดูรถกันนะครับ ว่าแจกรถคันไหนเนี่ยนี่เสกรถตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเรียกรถออกจาก garage นะครับเนี่ยกด ALT เนาะนี่มาแล้วครับอ๋อนี่ครับแจกรถคันนี้ให้กับทุกคนเลยนะครับ นี่โอเค ไปขับก็ดูหน่อยสิว้าเสียงรถโคตรเท่เฮ้ยแต่ผมว่าดีนะแจกคันนี้ให้นะครับก็ถือว่าเป็นรถทำงานเริ่มต้นที่ดีมากนะครับเนี่ยนี่โอ้อย่างแรงเลยว่ะและต่อไปครับเดี๋ยวมาแนะนำอาวุธ donate ในเซิร์ฟกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่ตอนนี้ผมกำลังถือดาบเอ็นมะอยู่นะครับ ทุกคนเป็นเอ็นเลยทีเดียวเชียวว่าไปนั่นนะครับอ่ะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับ ก็ไปเติม coin กับแอดมินได้นะครับ ที่ Discord ใต้คลิปเนาะและถ้าเราเติมกับแอดมินแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เลย donate นี่ donate สนับสนุนเซิร์ฟนะครับ มีของโคตรเยอะเลยนะครับ ลองเลือกเอาดูนี่มีกาชาปอง power ด้วยนะครับมีหลายอย่างนะครับ บัตรคูดงคูดาวอะไรเงี้ยเป็นรีวิวอาวุธแฟชั่นนะครับ ในเซิร์ฟนี้จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีดาบเอ็นมาร์ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีดาบเจไดมังกรเบสเจาะเกาะ แล้วก็สนับมือมังกรครับเดี๋ยวผมซื้อดาบเจไดไปด้วยแล้วกันนะครับ นี่แล้วก็มาดูซิว่าแต่ละมันคืออะไรดาบเอ็นมาร์คือตัวนี้เนาะอันนี้ก็คือไม้เบสเจาะเกาะ นี่อ๋อจะเป็นไฟเหรอ ไม้เบสเจาะเกาะนี่เติม S ให้ด้วยครับจังหวะนี้แล้วก็มีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวเราเอาไม้เบสเข้าไปลุยด้านในนะแล้วก็รีวิวไปด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าตรงนี้นะจะเป็นจุดฟาร์มซอมบี้นั่นเองครับนี่เดี๋ยวมาลุยกันเลยกับเพื่อนเรานี่เลยอ้าวเฮ้ยซอมบี้หลับไปหลายตัวแล้วนะครับเนี่ยไอ้พวกซอมบี้พวกนี้นะมันก็จะดับ ไม่ใช่ดับ drop เนาะ drop ของที่เกี่ยวกับการฟาร์มนั่นเองครับนี่เราก็มาฟาร์มมันได้นี่เลย นี่มันก็จะแจกของฟาร์มต่างๆนี่เองครับนี่มาตีมันได้และ damage ที่เป็นของ donate เนาะก็จะแรงกว่าของที่ไป craft ด้วยนะครับนี่สายเทียบโทต้องชอบอ่ะ อันต่อไปดีกว่าเป็นสนับมังกรนะครับลองดู หุยนี่เลยเหรอ อ๋อมันติดกันกับไอ้ตัวนั้นนะแต่ไม่เป็นไรวะเท่ดีว่ะเท่ดีเท่ดี สนับมังกรนี่สนับมังกือโอ้ยตายเลยว่ะทุกคน ตายเร็วจังวะเดี๋ยวนะ มันโม้ปะเนี่ย1 2 3 4ตาย <laughs> อ้าวตายแล้วว่ะหมดแล้วว่ะซอมบี้ของเราเนี่ยได้แร่ทองมาด้วยนะครับแล้วก็แร่ไม้เนาะนี่ดาบจีไดนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าตอนคืนนี้มันจะเรืองแสงหรือเปล่านะครับนี่ต้องลองมาเล่นดูนะและตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านคาสิโนแล้วนะครับก่อนอื่นที่จะไปแนะนำบ้านคาสิโนนะครับเดี๋ยวมาแนะนำระบบ GPS ในเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับนี่ถ้าใครจะใช้นะครับกดตัว H เนาะแล้วก็เลือกไปที่เครื่องหมายนำทาง GPS นะครับแบบนี้เลยเนี่ยก็จะมีสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมายผิดกฎหมายเนาะนี่เลยถ้าเราจะไปสถานที่ทั่วไปนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่มันเยอะมากนะนี่เลย ในเซิร์ฟนี้มีจุด mark โคตรเยอะเลยนะครับนี่มีเลเบลที่ซอมบี้เมื่อกี้เนาะมีโชว์รูมรถนะครับนี่ garage ประมูลมี boxing ด้วยนะ จุด airdrop ก็บอกเลยนะครับนี่สถานที่อาบน้ำมีหมดเลยนะครับจุด craft รถกิโลมาครับนี่มีที่ประมูลรถบอกหมดเลยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นงานล่ะดูหน่อยสินี่อันที่3นะเครื่องหมายนำทาง GPS อ่ะ โอ้โหงานอย่างเยอะนี่มีโพทรงโพเสกก็บอกหมดเลยนะเนี่ยมีจุดล้างไข่มุกด้วยนะครับนี่ไม่ใช่ล้างไข่กับบล็อก <laughs> นี่มีจุดเลี้ยงไก่ครับผลิตรถก็มานี่จีเหล็ก มีหมดเลยนะครับในเซิร์ฟนี้และตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านคาสิโนเนาะนี่มาเล่นได้นะครับมีบาคาร่าให้เล่นกับลุงคนนี้นี่ไม่กลัวด่าผมเลยนะ <laughs> แล้วก็จะมีไฮโลให้เล่นด้วยครับจังหวะนี้นี่ไฮโลสูงต่ำหลายคนน่าจะชอบนะครับของดีเลยเนี่ย <laughs> และในเซิร์ฟนี้มีจุดจกปูนอยู่3แห่งนะครับนี่จุดแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือตรงนี้นะครับนี่ถ้าใครอยากรู้อีก2จุดก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับในเซิร์ฟเนาะและการจกปูนในเซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้เนาะกดตามขีดนะครับนี่มันจะมีประมาณสักน่าจะ5ขีดนะผมว่านะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนี่เลยพอเรากดไปแล้วนะครับก็จะได้ปูนมาแบบนี้เลยนะครับ cooldown 15 นาทีนะครับ15 นาทีจกได้1ครั้งนะครับเป็นของหายากในเซิร์ฟเนาะและจำเป็นจะต้องมีตำรวจ1คนภายในเซิร์ฟนะครับก็คือมีแค่คนเดียวก็จกปูนได้แล้วนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับนี่เลยจกได้แล้ว หลังจากจกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งเรานะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีตำรวจมาจับคุณนะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็รีบวิ่งหนีออกจากพื้นที่เลยนะครับ อย่าเหลือร่องรอยนะครับอย่าไปยืนรอตำรวจอยู่ตรงนั้นนะและต่อไปครับ ถ้าใครไม่นอนหรือว่าไม่อาบน้ำนะครับ คุณจะตายนะครับในเซิร์ฟนี้ วิธีแก้ก็คือต้องมาอาบน้ำแล้วก็นอนเนาะนี่เลยมาตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ <laughs> อาบน้ำให้ตัวหอมก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่นะครับทุกขอโทษด้วยทุกคนตรงนี้เป็นที่เสกรถนี่ว่าห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำกับห้องนอนอยู่ด้านในเลยครับ จัดไปนี่เข้าไปเข้าไป ด้านในตรงนี้ครับก็จะศูนย์รวมเลยเนาะนี่เลย เดี๋ยวก็จะมีอยู่2ห้องนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องแรกก่อน นี่ ห้องอาบน้ำครับ อาบน้ำที่ไหนห้องนอนเนี่ย500ต่อคืนนะครับ นี่ราคามาตรฐานอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนั่นเองนี่500เหมือนกันนะครับ เนี่ยอาบหน่อยแล้วกันนะอาบนี่ เอ้าคุณยังไม่มีสบู่ขอโทษด้วยลืมซื้อสบู่มานะครับ นี่เลย ซื้อตรงนี้ได้เลยปะเนี่ย อ่ะอ๋อนี่ไงได้เลยเฮ้ยมี iPod ด้วย <laughs> มี AirPods ด้วยไม่ใช่ iPod AirPods นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวมา ถูสบู่รูปขี้ไคลออกจากตัวหน่อยนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการอาบน้ำนะน่าจะอาบประมาณสัก น่าจะ20วิป่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ลองมาเล่นดูครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอาบน้ำอยู่นะครับโคตรชิลเลยตอนนี้ และจุดต่อไปที่จะแนะนำครับก็จะเป็นเลเบลในเซิร์ฟนั่นเองครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในนะครับ ของเยอะจัดๆเลยนะครับ ข้ามถนนระวังด้วย <laughs> อ่ะฝั่งนี้ครับจะเป็นจุด craft อาวุธเลยนะ เห็นง่ายๆนะครับ นี่มีสร้างอาวุธนะครับนี่เลย ในเซิร์ฟนี้มีโคตรเยอะเลยนะครับหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ มีค้อนด้วยนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็จะมีจุดสร้างกุญแจเซฟอยู่ตรงนี้เลยนี่แล้วก็ฝั่งนี้จะมีตู้เซฟเนาะหลังจากที่สร้างกุญแจเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมี bad coin ด้วยนะครับ bad coin ก็คือ ถ้าตีของแตกเราก็จะได้เหรียญมาเนาะสามารถที่จะเอามาแลกได้แบบ 100% เลยนะครับสำหรับคนดวงไม่ดีเนาะ <laughs> และในเซิร์ฟนี้คันตาน่าแรงสุดเนาะแนะนำให้ครับคันตาน่านะครับ แล้วก็จุดผลิตกระดาษก็ใช้ท่อนไม้นะครับ และไอ้กระดาษนี้ก็จะเอามา craft อาวุธนั่นแหละนะ แล้วก็จะมีจุดทำผ้าอุ้มเอ๋อนะครับ นี่ผ้าห่อศพเนาะนี่เลยแล้วก็จะมีบัตรประกันอาวุธอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าใครไม่อยากจะให้มันแตกเนาะ นี่เลย ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ใบประกันอาวุธน่าจะเป็นใบที่เอาไว้กันตอนที่เราอุ้มเอ๋อใช่ไหมประมาณนั้น นี่แล้วก็จะมี ATM แล้วก็บัตรแก๊งอยู่ตรงนี้นะครับซ่อนอยู่ตรงนี้นะถ้าใครอยากมีแก๊งนะครับ และจุดต่อไปก็จะเป็นตลาดในเซิร์ฟนั่นเองเนาะนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นตลาดกลางในเซิร์ฟด้วยนะครับเซิร์ฟนี้จะขายของ อยู่ที่เมืองรัฐบรรจุรัฐเลยนะครับ เมืองด้านบนเนาะเมืองทะเลทรายเนี่ยนี่ก็จะเป็นตลาดภายในเซิร์ฟเนาะและส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะ ก็ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม